สำรวจห้องซิสำรวจห้องซิ ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะ
หัวหิน
หัวหิน
เย้
เย้ก็เป็นสระว่ายน้ำ
เอาน้ำตรง ร่มใช่ไหม
อือฮึ
เวลาเรา ตอน
ไม่ได้ลูกไม่ได้ เราต้องเดินลงไปชั้นหนึ่งค่ะ อันนี้มันสูงเกินไป
น้ำวนมันก็จะออก
ถึงแล้วนะ ชอบไหม
ข้อ13
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เที่ยวทะเลไง ทะเลหัว
หิน
โอเค ตอนนี้หนูจะพาท่านผู้ชมไปทำอะไรคะ ทำอะไรคะ
อาบน้ำค่ะ
อาบน้ำ ตะกี้เราไปทำ
เต็มที่เลย
เที่ยวให้เต็มที่เลย เพราะว่าอะไรคะ
เพราะว่า
ไงบ้าง เด็กดีต้องเป็นยังไง สวัสดีเลยเหรอ โอเค บ๊ายบายค่ะ <laughs> เลย ไปเลยค่ะ
เหยียบน้ำ
เหยียบน้ำ โกเลยวิ่ง โชว์วิ่งเลย
โคนะคะ
สโคนสโคน
โคน